ยาวมากเลย
เออ
ให้พอดูกันลูกเล็กจ้ะ
ลูกเล็กเหรอ เล็กไปหาให้ใหญ่กว่านี้หน่อย ลูกเล็กอย่างเราทำไม่ถนัดนะ
ขนาด
ถนัดเหรอ
ไม่ให้ไม่ให้หนักได้ได้
เออเอาลูกใหญ่ๆไปเลย
ยืดเก็บแบบนี้
ใช่
ใช่เลย
<laughs> อ่ะ
เออโอ้ นี่ no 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 no
อ่ะ
รอชู
อ่ะชูแล้ว
เอ้ยเลือกกระเด็นเลย
อืม
หนูโหนเลยเหมือนลิงเลย
เหมือนลิงเลยเหรอ
เหมือนลิงบับเบิ้ลบีเลย
โอ้โห
โอ้ เหมือนกันไหมอ่ะ มันต้องเหมือนกันไหมอ่ะ
เอาลูกกลมๆให้มันเป็นกลมๆอะครับลูก
เออเออ
กระเด็นเลย กิ้งไปแล้ว
จุกไปหมดเลยกินหนูจุกไง One two three four five six six
อ้าว เกินสิ อันนี้รวมกัน อ่ะปั้นกลมๆเลย อันนี้ไม่ต้อง ไหนนับซิครบยัง
เออเออเดี๋ยวโดนเบียด เดี๋ยว
ครบยัง
One two three four five
โอเคต่อเลยครับ
ให้มันแห้งก่อนไหม
อืม
ให้มันนี้ไหม
ใช่ อืม
มันติดกันเลย มันเหมือนนี้ไหม
อืมแบบนั้นแหละครับ
อืม
อ่าเอาต่อให้ครบห้า อืม โอเคอ่ะทำลาย
ทำอะไรก่อนเดี๋ยวเป็น
ใช่
หมุน
อืม
เอโอ
โอ้ โหติดติดติดตาม
เอโอ มันทำได้ไงหนูไม่รู้อ่ะ อันนี้ก่อนไหม
อืม
อันนี้ก่อนไหม
อืม
โอเค
โอเคเกสร
กีสอน
ใช่แล้วครับสีเหลืองนั่นแหละ
เออถ่ายถูกไหมอ่ะ
ผสมอะไรเหรอหรอ
อ๋ออาสีเคมิกา อาสีเคมิกา
สีครีมอยู่นี่ สีครีมอยู่นี่ นิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียว เราทำแค่เกสรนิดเดียวนิดเดียวอ่ะนี่
เอ
อ่ะอันนี้เก็บเลย อันนี้ไม่ต้องอ่ะไป อ่ะ อ่า เอาเลยครับ
สีเหลืองด้วย
ไม่ต้องผสมแล้วครับเอาเกสรแปะในดอกไม้เลยครับ
แล้ว จิ้ม
หืม
อยู่ไปแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องบีบกลมๆไว้ก่อนกลมๆไว้ก่อน ใช่ใช่กลมๆไว้ก่อน อืม นั่นแหละ
ไม่ใช่ลูกโกโก้แบบนี้
ใช่แล้วก็วาง
โอเค ไว้ก่อน
โอ้เยอะมาก เก็บไว้ตรงไหน
เดี๋ยวจะมี
โอเคได้ ตากให้แห้งก่อนใช่ไหมครับ โอเค
ให้เราก่อนโอเค